สวัสดีครับชาว
สวัสดีค่ะ
Fynecondo วันนี้นะครับผมมาเอาใจชาว Fynecondo ที่กำลังหาบ้านอยู่นะครับ น้องแป้งวันนี้เราอยู่กันที่โครงการอะไรครับ
เราอยู่กันที่หมู่บ้านชอรุ่งเรืองหกค่ะ
อืม
หมู่บ้านนี้ค่ะต้องบอกว่าทำเลทองมากๆ เพราะว่าอยู่ห่างจาก MRT สถานีบางพลูเพียงแค่
อืม
สิบ นาทีเท่านั้น
อืม
แล้วก็ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียงแค่
อืม
สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ
อืมเดี๋ยวรายละเอียดบ้านยังไงเนี่ยเราพาเข้าไปดูเลยดีกว่าเนาะไป
ไปค่ะ
ตัวบ้านนะจากทางเข้าเนี่ยจะมีประตูสี่บานสามารถเปิดได้เลยนะครับโดยที่เราขอเปิดแค่บานเดียวก่อนเนาะเพราะว่ายังไม่มีรถเข้าอ่ะเข้ามาดูเลย
ใช่ นี่ อันนี้คือที่จอดรถใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ในบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคันแล้วก็นอกบ้านก็จอดรถได้อีกหนึ่งคันนะครับ
อืม
เชื่อไหมว่าบ้านหลังเนี่ยผ่อนเบาๆนะครับประมาณ เก้าพัน บาทเองเริ่มต้น
โห เงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะกู้ได้นะคะ
เงินเดือนเนี่ยประมาณ หมื่นเก้าพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันเลย
เลิศมากเลย นี่ อันนี้ทางเข้าก็เป็นประตูแบบ digital door lock เนาะตัวนี้ใช่
โห safe มากเลย
ใช้งานได้ทั้งลายนิ้วมือ รหัสผ่าน คีย์การ์ด กุญแจ หรือว่าเปิดผ่านแอปพลิเคชันในมือถือก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
อืม โอเคไป
มา
เข้ามาในโซนตัวบ้านกันแล้วนะครับตัวบ้านนี้นะครับใหญ่ถึง ยี่สิบ ตารางวานะครับมี สอง ชั้นนะฮะแล้วก็แบ่งเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะครับเรียกว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมากเลยนะครับใช่แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนแรกครับ
กว้างมาก อันนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นค่ะคือเข้ามาจากทางประตูเลยเราก็จะเจอนี่เป็นโซฟายาวรูปตัว
อ่า
L เลย อันนี้เป็นโซฟาอย่างดีเลยนะคะ
อืม
เฟอร์นิเจอร์คือแข็งแรงทนทานมากๆบ้านหลังนี้นะเรามีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบจัดเต็มมากๆเลยค่ะ
อืม ครับ อื ม
นี่ แล้วก็ในห้องนั่งเล่นของเราเนาะ
แล้ว
เรามีทางเข้าได้สองทางนะ เป็นประตูหลักตัวหนึ่งแล้วก็จะมีประตูกระจกบานเลื่อนค่ะอันนี้ก็สามารถทำเป็นทางเข้าได้
อืม อืม
หรือว่า
ใช่
ถ้าเราจะขนของใหญ่ๆ เราเอาเข้าทางประตูนี้ก็ได้เนาะ
ใช่มันดูเสริมแบบสวยมากขึ้นนะครับมันดูมินิมอลเนาะ
ใช
แล้วก็ตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยออกแบบมาเนี่ยกับบ้านแล้วเนี่ยทำให้มันสีมันเข้ากันมากเลยใช่ทำให้บ้านเนี่ยดูกว้างเลย
่ คือมันลงตัวมากเลยเนาะ ใช่ แล้วก็ม่านตัวม่านอันนี้ลืมบอกมันจะเป็นม่านกัน ยู วี ด้วยนะทุกคน กันได้ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
เลยค่ะ คือปิดไปปุ๊บส่วนตัวปั๊บเลย
ครับ ใช่แล้วก็ที่สำคัญห้องนั่งเล่นเราติดแอร์ให้แล้วหนึ่งตัวนะครับเป็นแอร์ใหม่ด้วยขนาดหนึ่งหมื่นสองพัน
นี่ ใช่
บี ที ยู เลยยังไง
คือเย็นฉ่ำมากเลยเนาะตอนนี้
เย็นฉ่ำเลยตอนนี้เราอยู่เนี่ยหนาวเลยเดี๋ยวเราไปดูกันที่โซนห้องครัวนะครับ
มาค่ะ นี่เราก็เหมือนเดิมเนาะ มีประตูสไลด์สามบานให้เปิดปิดได้สองทางเลยค่ะ
ใช่
อ่ะ ไปเข้าไปในห้องครัว
ประตูสไลด์บานนี้นะครับจะทำให้บ้านเนี่ยมันดูกว้างมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปิดแบบทึบไปเนี่ยมันก็จะดูใช่มันจะดูแคบลงอ่ะเดี๋ยวเรามาที่โซนครัวกันต่อ
มันจะดูแคบเนาะ อ่า นี่อันนี้ก่อนถึงโซนครัวจะเป็นโต๊ะทานอาหารเนาะ
ใช
แล้วก็มีสี่ที่นั่งสำหรับแบบครอบครัวหนึ่งเนาะมีพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้แล้วก็
่ครับ ใช่
ถ้ามีเพื่อนมาก็เสริมโต๊ะอะไรได้คือบอกว่าพื้นที่อ่ะมันเหลือเยอะมากเลยเนาะที่นี่
ใช่ เหลือเยอะมากใช่ จริงๆพื้นที่เนี่ยยังเหลือเยอะ ใครที่เข้ามาซื้อเนี่ยสามารถต่อเติมเป็นแบบที่สไตล์ตัวเองชอบก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะและนี่ตัวเคาน์เตอร์ครัวคือพิเศษสุดๆเลยตัวนี้เป็น top หินอ่อนกันน้ำเนาะแล้วก็มี built-in บนล่างให้ด้วยคือทำอาหารได้จริงนะอันนี้ไม่ใช่ครัวปลอม
ใช่ ใช่ เป็นของใหม่เลยนะครับ ใช่ ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ หลังบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่เปล่าๆเลยนะครับสำหรับ
ใช่
อ่า
คือใครจะต่อเติมหรือว่ามาทำครัวหนักเพิ่มข้างหลังบ้านก็ได้นะคะหรือว่าจะต่อเติมขึ้นไปให้มันสูงขึ้นมีพื้นที่มากขึ้นก็ได้
ใช่ ใช่ ถ้าเกิดใครอยากได้พื้นที่ที่แบบว่าเป็นโซนทึบมากขึ้นเนี่ยก็สามารถต่อเติมเพิ่มได้นะครับอ่ะดู
ใช่คือตรงนี้ต้องบอกว่ากว้างมากเลยเนาะ
กว้างพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะฮะหรือว่าจะเอาเป็นโซนตากผ้าอะไรเงี้ยก็โอเค
แล้วในนี้ ใช่ในตัวบ้านก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้เหลือเนาะคือใครจะมูฟโต๊ะอาหารมาอยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ประยุกต์ตรงนั้นเป็นโต๊ะทำงานก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ชั้นหนึ่งก็มีห้องน้ำให้หนึ่งห้องนะฮะ
ห้องน้ำใช่
แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำใหม่หมดเลยแป้งลองเข้าไปดู
นี่ก็คือมีสุขภัณฑ์แล้วก็มีเครื่องคือห้องน้ำอันนี้มันเป็นโซนอาบน้ำด้วยก็ได้นะคะเพราะว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้วก็เผื่อมีแขกมาอะไรมาเราให้เขาอาบน้ำข้างล่างก็ได้ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูโซนชั้นสองกันค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะขึ้นไปดูโซนชั้นสองนะครับ จะพามาดูห้องลับนะครับ ห้องลับของแฮร์รี่พอตเต้อร์นะครับ
โอ
ใต้บันไดนะฮะ
เป็นห้องนอนเด็กหรือเปล่าคะอันนี้
ไม่ใช่ เป็นห้องเก็บของนะครับ ก็สามารถเก็บของได้อีกเยอะเลยนะครับ
โห
ใต้บันไดนะฮะ เรียกว่าเป็นห้องเก็บของแล้วกัน ห้องโถงเก็บของ
อืมกว้างเหมือนกันนะคะห้องนี้
ใช่ ต้องบอกว่าการออกแบบดีไซน์มาเนี่ยก็คือคิดให้แล้วนะครับ ว่าอะไรจะใช้ ส่วนไหนจะใช้อะไรยังไงเนี่ยก็มีประโยชน์ทุกส่วนเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกัน
ก่อนทางขึ้นนี่ตรงนี้มันจะมีสวิตช์ไฟเนาะเป็นไฟเมย์สามารถสั่งเปิดปิดได้จากข้างบนก็ได้หรือข้างล่างก็ได้เผื่อบางทีเราอยู่ข้างล่างขึ้นไปมันจะได้ไม่มืดเนาะไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ
อืม ใช่ โอเค บันไดนี้ก็สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปว่า พื้นของที่นี่ทุกอย่างใช้กระเบื้องยางนะครับ
ใช่
ปูอย่างดีนะครับ ทำให้ตัวพื้นเนี่ยมันดูกว้างนะครับ แล้วก็สีสวยด้วย
ใช่มันกันน้ำได้ด้วยกันน้ำไม่ลามไฟปลวกไม่กินแล้วก็กันรอยขีดข่วนได้คือถ้าใครที่แบบเลี้ยงน้องแมวอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวพื้นเป็นรอยเลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่ข้างบนเราจะมีสองห้องนอนเนาะ
มีสองห้องนอนด้วยกัน แต่เรามาพามาดูห้องนอนเล็กก่อนแล้วกันนะครับ
ไปค่ะห้องนอนเล็ก
ห้องนอน ห้องนอนเล็ก ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ก็
โหกว้างเหมือนกันเนี่ยอันนี้คือห้องนอนเล็กจริงๆเหรอคะกว้างขนาดนี้
เออจริงๆห้องนอนใหญ่นะเนี่ย
คือแบบมันแบบมันกว้างมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินเดินโชว์คือมันใหญ่มาก
ดูผมอยู่ตรงนี้ ใช่
อันนี้จะเป็นเตียงขนาดห้าฟุตพร้อมฟูกเนาะ
ห้อง ใช่ครับ ตรงผนังเนี่ยก็มีการตีกรอบนะครับ ทำให้ห้องเนี่ยมันดูหรูนะฮะ แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้น
คือถ้าใครที่แบบชอบไลฟ์ชอบถ่ายรูปอยากได้มุมคาเฟ่คืออยู่ในบ้านเราก็สามารถถ่ายรูปเป็นคาเฟ่ส่วนตัวได้แล้วนะคะ
เหมือนกับ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ในห้องนอนเล็กเนี่ยก็ยังมีตู้เสื้อผ้านะครับ สามประตูแถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีโต๊ะทำงานนะครับสำหรับใครที่เอาลูกมาไว้ที่ห้องนอนเล็กเนี่ยก็มีโต๊ะทำงานไว้ให้ลูกๆด้วยนะครับ แล้วก็อยากบอกว่าพื้นที่อ่ะมันยังเหลือเยอะเลยใช่
ใช่
ใครที่มาอยู่จริงอยากต่อเติมตู้ built-in หรือเอ่อโซนตู้เก็บของอะไรอื่นๆเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะว่าพื้นที่มันยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็นี่มีม่านกัน ยู วี ให้ แล้วก็หน้าต่างก็เหมือนเดิมนะคะ
ใช่
นี่จะเป็นบานอลูมิเนียมเนาะอย่างดีเลย
ใช่ พวกหน้าต่างขอบอกเลยว่าบ้านหลังเนี่ยมันใหม่ทุกส่ว่นจริงๆนะครับ
ใช
ทุกส่วนจริงๆย้ำเพราะว่าหน้าตรงหน้าต่างเนี่ย รื้อทำใหม่หมดเลยทำให้บ้านเนี่ยมันดู
ใช่คือลื่นมาก
modern แล้วก็แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนห้อง Master Bedroom กันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปที่ห้อง
อืม
Master Bedroom เนี่ยขอพามาดูห้องน้ำก่อนนะครับ โดยที่ห้องน้ำตัวเนี่ย
กว้างมาก
สามารถใช่กว้างมากแล้วก็สามารถทะลุได้ทั้ง Master Bedroom นะครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำที่เดินมาจากส่วนกลางก็ใช้ได้เหมือนกัน ใหม่ทุกอนูนะครับของบ้านหลังนี้ ตัวผนังนะครับก็เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนใหม่นะครับกระเบื้องทางพื้นเนี่ยก็เป็นของใหม่เหมือนกัน แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งไว้ให้ด้วยนะครับ รูระบายอากาศทำไว้ให้ใหม่เหมือนกัน ตัวชักโครกก็ใหม่ เรียกว่าใหม่ทุกอนูเลย แล้วก็เดี๋ยวเราทะลุไปที่ห้องนอนกันเลยนะครับ
อ้าว เราโผล่ตรงนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
ใช่ก็บอกแล้วว่าทางห้องน้ำเนี่ยมัน connect กับห้องนอนแล้วก็ทางส่วนกลางด้วยนะครับ
อืม
ห้องนอนเป็นไงบ้างแป้ง
ห้องนอนใหญ่ ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าห้องนอนเล็กอีก
ใหญ่อีกแล้ว
คือห้องนอนเล็กก็ว่าใหญ่แล้วนะ
ใช่
ห้องนอนใหญ่ก็คือใหญ่กว่า แล้วก็พื้นที่เหลือเยอะมาก
ใช่ ใช่ และที่สำคัญนะครับ มี พื้นที่รับแสงจากธรรมชาติด้วยทำให้ห้องเนี่ยมันดูโปร่งมากขึ้นนะครับ
แป้งลองเปิดดูนะ
อ่า นี่ลองเปิดม่าน
อันนี้มันมันเป็นระเบียงแบบปิดใช่ไหมคะ
มันเป็นระเบียงปิดที่แบบว่าสามารถใช้พื้นที่ตรงเนี้ยแล้วก็มีดูกระจกนะครับ
อืม
ทำให้มันดู modern ใช่
คือเราจะเปิดก็ได้นะ
แล้วก็ อาจจะเก็บคงเก็บของอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็หรือใครที่แบบว่าอยากจะปลูกต้นมงต้นไม้อะไรบริเวณนี้ก็สามารถเอามาปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะครับ เป็นบริเวณแบบฟรีสไตล์เลยที่มันดู
ใช่
modern เพราะว่าไอ้ตรงกระจกอะไรเงี้ยเราทำออกแบบมาพิเศษให้ใหม่ด้วย
แล้วมันมันไม่ร้อนด้วยเนาะ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ก็อยู่ด้านนอก
ไม่ร้อนเลยใช่ขนาดวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันตอนเที่ยงนะครับ
สี่สิบ องศานะคะวันนี้
อุณหภูมิประมาณสามสิบ กว่าเกือบสี่สิบ แต่ว่าจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยไม่ร้อนเลยนะครับ เรียกว่าดีไซน์มาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวม่านของห้องนอนนะครับ ก็เป็นม่าน สอง ชั้นกัน ยู วี ได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ ลองปิดโชว์ไหมคะว่ามันจะกันได้ขนาดไหน
ใช่มันจะทึบเลยนะครับ มีม่านโปร่งแล้วก็ม่านทึบ
อันนี้จะเป็น feeling ว่าถ้าอยากให้แสงเข้ามาเนาะ แต่ข้างนอกอาจจะมองเข้ามาไม่เห็นเรา
ใช่ เวลาปิดแค่เนี่ย เอ่อ ฝั่งทางข้างนอกเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้แล้วนะฮะใช่
ใช่ อ่ะเดี๋ยวลองปิดม่านให้ดูครึ่งนึงเนาะนี่มันจะเป็น
อ่ะ ลอง มันก็จะทึบไปเลย
feel แบบ มืดเลย
ใช่ และที่สำคัญห้องนี้มีแอร์ให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับแถมฟรีไปเลยนะครับ
ใช่
เป็นแอร์ใหม่ด้วย ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงานของใหม่ก็มีให้เหมือนเช่นเคยนะครับ เรียกว่าจุกๆคุ้มๆไปเลยนะครับ กับบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปตัวบ้านกันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบกันไหมเอ่ยบ้านหลังนี้
สวยมากเลยใช่
เนาะบ้านหลังนี้นะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นแล้วก็เป็นหนึ่งโซนครัวเนาะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคุณพงษ์รู้ไหมว่าบ้านหลังนี้นะคือใหม่ทุกอย่างเลยนะคะแม้กระทั่งปลั๊กไฟอ่ะเขายังเปลี่ยนใหม่เลยคือใหม่มาก
อืม โอ้โห เยี่ยมยอดมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญใหญ่ถึงยี่สิบตารางวาด้วย
ใช่ อืม
ใช่แล้วก็
พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก
เยอะมากใช่แล้วก็ทำเลนะครับดีงามพระรามแปดมากเพราะว่าอยู่ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตเพียงสิบนาทีเท่านั้นเองแล้วก็เดินทางไปรถไฟฟ้าเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีเหมือนกันนะครับเป็นสถานีอะไรนะครับ
อืมสถานีบางพลูค่ะคือสะดวกมาก
อ่าสถานีบางพลูใกล้โซนนนทบุรีเนี่ยแหละฮะ
ๆ ใช่หรือว่าถ้าใครอยากไปแบบงามวงวานเกษตรอะไรเงี้ยคือมันตรงไปอย่างเดียวก็ถึงนวมินทร์แล้วนะคือเดินทางสะดวกมาก
อืม ใช่ ใช่บอกเลยว่าแหล่งทำเลบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นโซนที่เจริญมากๆอีกโซนหนึ่งนะครับ
ๆใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะครับใครที่สนใจนะครับสำหรับแฟนคลับชาว Fynecondo ที่กำลังหาบ้านอยู่บอกเลยว่าบ้านเนี่ยมีเงินเดือนเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทก็สามารถซื้อที่นี่ได้แล้วนะครับและที่สำคัญผ่อนเบาๆนะครับเริ่มต้นเพียงประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองบอกเลยว่า
ถูกมาก
คุ้มมากๆนะครับกับบ้านขนาด ยี่สิบ ตารางวา สองชั้นใหม่หมดทุกอนูขนาดนี้ใครสนใจหาบ้านโซนนนทบุรีนะครับรีบทักมาเลยนะฮะเรียกว่า ช้า
ช้าหมดมีหลังเดียวด้วยนะ <laughs>
หมดแน่นอนมีหลังเดียวนะครับนานๆมาที
ใช
ยัง่ไงฝากชาวแฟนคลับหรือใครที่กำลังหาบ้านอยู่เนี่ย โซนนนทบุรีถ้าสนใจรีบติดต่อทักนัดชมได้เลยนะครับ
ใครที่สนใจก็ทักมาคุยกันได้นะว่าแบบเราจะผ่อนเดือนละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เรื่องการกู้คือทางเรามีทีมงานช่วยดูแลให้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ อืม ใช่โอเคอย่างนี้ยังไงวันนี้ไปก่อน
ได้
เพราะว่า
ไปละ บ๊ายบาย <laughs> บ้านสวยแล้วก็ใหญ่มาก
ตื่นเต้นมากบ้านใหม่ หลังนี้หมดใช่หลังนี้ไปไวแน่นอนยังไงฝาก
ใช่
ใครสนใจรีบติดต่อมาเลยครับไปแล้ว
บ๊ายบาย